อยู่หากินค่ะทุกคนจ้ามาหาเห็ดเพาะคือเก่า มา เดี๋ยวจะให้ดู ดอกแรก ดอกแรกดอกแรกดอกแรกแหกหมาน ไปเก็บเห็ดเพาะด้วยกันทุกคน ทุกคน ตาสะอ่อนแล้วจ้า เห็ดเพาะค่ะ ดอกขาวๆเลยนะเนี่ย อันนี้มีบ่ นี่เป็นเคี้ยน้อยมัน ส่วนอ้อยเจ้าของแล้วทุกคน เก็บตกเก็บตก นี่ก็น่าจะใช่นะเนี่ยแม่นนี่เห็นไหมนี่บอกเห็นบอก โอ้ยตาย ถึกโซนบ้าน เฮ้ยน้อง อ่อนๆเลยดินี่ เห็นปะ อันนี้ทุ่งนา เนี่ย ได้แค่นี้อยู่ อันนี้สวนอ้อย นี่นะ เห็นปะ ตามเงาถูกงัดขึ้นอย่างนี้เลย ตามเงาฮะ ไม่ค่ะ จ้ะ นี่เด้อค่ะ เห็นปะ อยู่ตามหากหญ้า แต่สะอ่อนนะพี่น้อง <laughs> ดิ ออกนะ แต่ไม่รู้ทางอื่นจะออกหรือเปล่า สีมาก ดูนะคะทุน ดูเด้อดูเด้อ ลูกโตๆเลย นี่ดูมันจะมีไหม แมนบ่ว้าพี่น้องแค่ สะออนคัก ทุกคนจ้า อันนี้ก็ใช่นะคะนี่นะที่แตกลักษณะเงี้ยเราก็จะใช้ช้อนแคระเห็นไหมคะ ดอกใหญ่ๆเลย เก็บตลอด ถ้าฝนแบบนี้ลักษณะอย่างนี้หนูคิดว่า ออกทั้งปีนะคะ เพราะว่าเชื้อเล็กๆเขาเพียบเลย เพราะว่านี่จะเชื้อเล็กก็จะไม่ค่อยเอาเพราะว่าจะเลี้ยงเพาะเชื้อไว้ เนี่ยใช่หมดเลยนะเห็นไหมคะเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมทุกคน ดูดิ เห็นไหม วันนี้จะไม่ค่อยจะเอาเฉพาะแบบ ที่มันเป็นดินแตกออกจะไม่แบบ เห็นไหมเนี่ยเชื้อเนี่ยที่เราไม่เห็นเห็นไหมเราก็จะปล่อยเป็นทิ้งเชื้อไป ให้เขาแบบ เพาะเชื้อกระจายพันธุ์ออกไป น้อง ได้เก่งสักพักแล้วด้วย เก็บอย่างสนุกสนาน นี่เด้อ นี่ค่ะทุกคนจ้า เห็ดเพราะเห็ดเพราะ นี่ก็แม่นแล้วนี่ ทึกฝน โอเค มึงนี่ค่ะ หัวลานจุปุ่มจุเปียงค่ะ งัดเอางัดเอารถ เสียน้อยไม่เอา มึงดอกนี้ สุดยอดอลังการ ดอกใหญ่เลยค่ะ แมนมือกันนะพี่เนาะ เห็นไหม เห็นลักษณะของเห็ดมันเตะไปค่ะเนี่ย เป็นลักษณะอย่างนี้เลย เห็นไหมเนี่ยแล้วก็ มางัดขึ้นเอา เห็นไหม ประมาณนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องเคลียร์เพราะเชื้อมันจะนี่ มึงเด้อ จะให้ดู เห็นไหม